ครับขออนุญาต กราบเรียนท่าน นิธิวดีสมบูรณ์ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายประสานงานเครือข่ายผู้ให้บริการ SME สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือที่เรารู้จักกันในนามของสสว กราบเรียนท่านวาทิต ปัญญาคมท่านนายอำเภออำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ท่าน สุวิทย์ อาภากาศท่านประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดลำปาง ท่านผู้บริหารสมาพันธ์ SME ไทย ท่านผู้บริหารตัวแทนของหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ผู้ประกอบการและก็ท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ขออนุญาตนำเรียนวัตถุประสงค์ของการจัดการครั้งนี้ ดังนี้ครับ สมาพันธ์ SME ไทยเนี่ยเป็นองค์กรภาคเอกชนครับทุกท่าน เป็นการรวมของผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าเป็น คนตัวเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นราย ไมโครรายย่อยไม่ว่าจะเป็นรายขนาดเรียกว่า small รายเล็กหรือรายขนาดกลางนะครับที่ภาษาเราเรียกว่า MSME นะครับ รวมถึงชมรมสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการนะครับรวมกันเป็นเครือข่ายนะครับในนามของสมาคมสมาพันธ์ SME ไทย นะครับภารกิจหลักตามที่ท่านได้เห็น VTR ไปนะครับเราเป็นองค์กรภาคเอกชนที่จะประสานความร่วมมือเครือข่ายนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับมาเติมเต็มองค์กรภาคเอกชนต่างๆนะครับซึ่งช่วยพวกท่านอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นหอการค้าสภาอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือหน่วยงานอื่นๆนะครับภาคเอกชนซึ่งล้วนแต่จิตอาสาช่วยพี่น้อง SME ร่วมกันนะครับ องค์กรสมาพันธ์ไทยก็เป็นหนึ่งในองค์กรนั้นนะครับและก็ด้วยภารกิจดังกล่าวครับก็สอดคล้องกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจกลางขนาดย่อมหรือที่เรียกว่าสสวในการที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนนะครับแล้วก็พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการในมิติต่างๆนะครับไม่ว่ามิติเรื่องของด้าน การพัฒนาศักยภาพนะครับไม่ว่าเรื่องของการพัฒนาด้านการตลาดไม่ว่าเรื่องของการเข้าถึงโอกาสทางด้านแหล่งทุนต่างรวมถึงมิติอื่นๆนะครับ และในครั้งนี้ครับ ในเรื่องของมิติด้านการตลาดนะครับซึ่งสสวก็ได้เห็นความสำคัญในวิกฤตการณ์โควิดว่า ผู้ประกอบการเองก็อั้นกันมานานครับ นะครับเกิดการล็อกดาวน์เกิดการที่ ไม่สามารถที่จะหาช่องทางการจำหน่ายได้ก็ก่อให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับภายใต้โครงการจัดงานแสดงสินค้าทั่วประเทศ SME Fest SME Festival ตลาดนัดชุมชนพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้ SME ในครั้งนี้ครับ ตามกำหนดการนะครับจัดให้มีทั่วประเทศครับ จำนวน10 ครั้ง ภาค กลาง 3 ครั้ง ภาคอีสาน 3 ครั้ง ภาคใต้ 2 ครั้ง และภาคเหนือ 2 ครั้งครับ และ 2 ครั้งนั้นต้องบอกว่าโชคดีครับ โชคดีที่ว่าก็คือ ถามว่าทำไมเลือกจังหวัดไหนนะครับ ในทั้งหมดภาคเหนือเรามาจัดที่พะเยาแล้วก็ ที่ลำปางที่นี้ด้วยเหตุผลอยู่ 2 ประการครับ ประการที่ 1 ครับ พยายามที่จะ หาความเฉลี่ยไปหาจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจังหวัดใหญ่หรือจังหวัดรองนะครับ บางภาคก็จังหวัดใหญ่ บางภาคก็จังหวัดรอง เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม เหนืออื่นใดนะครับ ความร่วมมือครับของเครือข่ายของผู้ให้บริการหรือผู้สนับสนุนหรือผู้ส่งเสริมทั้งหลาย โดยเฉพาะเครือข่ายสมาพันธ์ SME ไทยครับ ท่านประธานสุวิทย์ที่นั่งอยู่ท่านนี้ครับ ท่านบอกว่า มาช่วยคนลำปางเถอะ ขออนุญาตที่จะนำเอาสิ่งดีๆมาให้พี่น้องผู้ประกอบการ SME ที่จังหวัดลำปางนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ท่านประธานสุวิทย์บอกว่า พี่น้องผู้ประกอบการ SME อยากได้นะครับ การช่วยเหลือด้านตลาด ขออนุญาตนำมาลงที่ลำปาง ต้องขอบคุณท่านประธานสุวิทย์ในโอกาสนี้นะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ จัด 10 จังหวัดทั่วประเทศ และก็ลำปางเป็นหนึ่งจังหวัดนั้นที่ถูกคัดเลือกนะครับ และแต่ละครั้งคาดหมายว่าจะจัดครั้งละประมาณอยู่ 200 บูธ 200 กิจการเท่านั้น แต่ที่นี่ครับ ท่านสุวิทย์บอกว่าท่านมาเถอะนะครับ ผู้ประกอบการเยอะมากอยากจะได้ออกตลาดนะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้นะครับ ผู้ประกอบการที่ได้มาออกบูธโดยความช่วยเหลือเข้าสู่โครงการสสวนะครับจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า 250 กิจการ นะครับ ก็ตามพื้นที่ครับ พื้นที่จัดได้เท่านี้ แต่จริงๆถ้าพื้นที่ใหญ่กว่านี้ก็คงจัดได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็คาดหมายรายได้ว่าจะก่อให้เกิดรายได้แก่ผู้ประกอบการนะครับ ในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละที่เนี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 3 ล้าน นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมา มัน double ครับ ก็คือว่าแต่ที่จัดงานมาโดยเฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า 6 ล้านบาทนะครับ ในช่วงระยะเวลา 3 วันอันสั้นนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับวัตถุประสงค์หลักมีอยู่ 3 ข้อครับ ข้อแรกก็คือเพื่อเพิ่มช่องทางการแสดงและจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการ SME คำว่าแสดงก็คือบางท่านบางกิจการนะครับ ท่านไม่เคยมีโอกาสได้ออกบูธหรือแสดงสินค้าเลย แต่งวดนี้เปิดให้ท่านครับ เปิดคือไงครับ ตัวอย่างเช่น เอ๊ะโรงแรมมางานนี้ออกบูธได้ไหม ได้ครับ อาจจะมาเพื่อแสดงมาเพื่อการสร้างการรับรู้ว่ามีกิจการอยู่ที่นี่นะครับ แม้ไม่ได้จำหน่าย นะครับ บางกิจการเช่น บอกว่ารับออกแบบนะครับ หรือรับสร้างบ้านเป็นวิศวกรอยู่มาออกบูธได้ไหม ได้ครับ แม้ว่ามาวันนี้อาจจะไม่ได้มีการตกลงในการสัญญาจ้างกัน แต่หลังจากไปนี้อาจจะมีการซื้อขายหรือตกลง นะครับ ได้งานต่อไป เพียงท่านมาแสดงหรือมา สร้างการรับรู้ก็ได้นะครับในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้แม้แต่รายย่อยทั้งหลายนะครับคนที่อยากจะมีสินค้าอยากจะหารายได้นะครับไม่ว่าจะมี สินค้าอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรภาคการค้าการบริการได้หมดครับ และที่สำคัญครับโครงการนี้สสวจัดให้ฟรี คำว่าฟรีก็คือ ไม่ว่าบูธไม่ว่าโต๊ะไม่ว่าเก้าอี้ผ้าปูโต๊ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างจัดให้ฟรีไว้หมดท่านเพียงนำสินค้ามานะครับเพราะฉะนั้นเปิดไม่กี่วันก็ผู้ประกอบการก็เต็มล้นหลามครับต้องขอบคุณสสวที่คิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็วัตถุประสงค์ข้อแรกก็คือเพิ่มช่องทางนะครับในการจัดจำหน่ายและการแสดงนะครับเรื่องที่2ครับเป็นการสร้างโอกาสนะครับให้ผู้ประกอบการครับ หลังจากวิกฤตโควิดเราก็จะมีปัญหาเรื่องของช่องทางการตลาดนะครับนี่ก็ถือเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME เรื่องที่สำคัญครับ สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการเกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจทั่วประเทศอันนั้นเป็นปัจจัยที่รัฐบาลก็เป็นคนให้เงินมานั่นแหละนะครับก็ผมต้องเรียนวัตถุประสงค์หลักๆ3ข้ออย่างนี้นะครับก็ ทั้งสิ้นทั้งปวงครับโครงการนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยครับถ้าขาดความร่วมมือหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนครับต้องขอบคุณทุกท่านครับและที่สำคัญครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของสถานที่แห่งนี้ครับก็คือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาครับที่ให้ความอนุเคราะห์เรื่องสถานที่นะครับซึ่งโดยปกติท่านบอกว่าสถานที่อย่างนี้นะครับมันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่ด้วยความที่ท่านประธานเองบอกว่าที่นี่แหละครับคนเดินต่อเนื่องแล้วทำให้ผู้ประกอบการมีโอกาสขายของได้จำหน่ายสินค้าได้คนเดินเยอะครับก็เลยไปขอความอนุเคราะห์จากเซ็นทรัลพัฒนานะครับซึ่งท่านก็สนับสนุนดีครับก็ให้เป็นกรณีพิเศษอย่างมากเลยต้องขอบคุณทุกท่านนะครับและก็ขอบคุณหน่วยงานภาคเอกชนนะครับไม่ว่าท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับท่านตัวแทนหอการค้านะครับท่าน ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐเอกชนครับที่ร่วมกันนะครับช่วยผู้ประกอบการ SME นะครับช่วยผู้ประกอบการคนตัวเล็กทั้งหลายในวันนี้ครับขอบคุณท่านในอำเภอนะครับที่ท่านได้เกียรติมาวันนี้ที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะช่วยผู้ประกอบการและขอบคุณทางสสวครับที่โดยเฉพาะท่าน นิติวดีครับสมมูลที่ ได้ให้โอกาสมาเปิดกิจกรรมวันนี้ครับขออนุญาตที่จะนำเรียนวัตถุประสงค์แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณรัตติยวนกระโทกนะคะรองประธานสถาบันส่งเสริมและพัฒนา SME ISME แห่งสมาพันธ์ SME ไทยในฐานะประธานโครงการค่ะที่ได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าววัตถุประสงค์นะคะของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับและลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญทางด้านของท่านนายอำเภอเมืองลำปางนะครับท่านวาทิตปัญญาคมได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าวถึงภาพรวมทางเศรษฐกิจกับสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดลำปางและกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับ
เรียนเชิญท่านค่ะ